วันนี้ก็ผมออโต้ถ่ายทีเฮดคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่น The Joy of Creation Reborn กันนะครับ ในเวอร์ชัน Android ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วหลังจาก part ที่แล้วที่เราได้สู้กับเฟรดดี้ไปนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสู้กับบอนนี่กันบ้างนะฮะ ซึ่งบอนนี่เนี่ยต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเจ้าบอนนี่นะครับเป็นตัวละครที่โหดกว่าเฟรดดี้ในระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือมันวิ่งไวฮะ เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาเข้ากันเลยดีกว่า The Basement ห้องใต้ดิน บอนนี่ที่ถูกแผดเผา โห หน้าปกตรงนี้เท่มากเมื่อกี้ คือด่าน 2 อาจจะเล่นไม่จบหรือเปล่า คือเกมนี้เนี่ยก็ย่อๆนะครับ ก็คือเราจะต้องวิ่งเก็บของ 5 ชิ้น ภายในระยะเวลาที่เกมกำหนดให้ โอ้ย เกม lag นั่นแหละฮะ คือ โอ้ย อาการ lag ๆเฮ้ย เห็นไหมฮะ มันวิ่งตามเรามา โอ้โห ส่งมาทำไม ส่งมาทำไม โอ้โห ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับคนที่รำคาญ ขอซ่อนไว้ก่อน หาของ คือผมก็ไม่ชิน map ด้วยนะ อะไรเนี่ย แล้วเราจะหาของยังไงเนี่ยมุมกล้องแบบนี้ โอ้โห โหลดฉาก โหลดฉาก โหลดผี โหลดผี อะไรนะครับเนี่ย ของอยู่ไหนอะเอ้า ไม่มีของแฮะ อ่ะ เจอแล้วหนึ่ง โอ้โห 13 วิไม่ทัน อ๋อมันมาแล้ว มันวิ่งไวกว่าเรา จุกจุกวนโอเค โดนหลอกไป โอ้โห โดนต่อยด้วย พี่บอนนี่โหดมากครับ พี่บอนนี่นี่โคตรโหดอะบอกเลย เขาต่อยเราฮะ โอเค เริ่มจากห้องนี้เนาะ ไปยังไงดีวะเนี่ย บอกเลยว่าด่านนี้เล่นยากมาก อย่างน้อยก็ง่ายกว่าฟ็อกซี่ มันมา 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 จุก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 ชิบหายแล้ว มันมา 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 มันมาเอ้ย มันทัน ทัน เห็นไหม มันวิ่งตามเราทันฮะ เฮ้ยวิ่งไวกว่าเราอะโคตรเกลียดเลย โอ้โห ทางตันเรียบร้อย เอาโห โดน jump scare สองรอบด้วยอ่ะโหแล้วมาค้างหน้านี้ด้วยนะ โอเค ขอบคุณนะปกคลิป เป็นปกคลิปนั่นเอง ขอบคุณมาก คือ part ที่แล้วผมแต่งปกคลิปเองไง ต้องฟังเสียง ต้องฟังเสียง มันอยู่ตรงนู้นครับ โอเคจำตำแหน่งเอาไว้ฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะเดินรอบนอกนะ เดี๋ยวเราจะพยายามเดินรอบนอกก่อนแล้วค่อยเดินรอบใน โอ้ย บอนนี่ โอ้โห บอนนี่ เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะ ในแฟนเกม เอ้ยในเกมเฟรดดี้มันอยู่ไหน โอเค มันอยู่ตรงนู้นฮะ มันเดินย้อนหลัง มันเดินย้อนหลัง เดินย้อนกลับ โอเค27วิละหนึ่งด่านที่เล่นยากมาก ยากจริงๆเกมห้องสีแดง ห้องสีแดงคือมันมาฮะ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งที่บอนนี่เป็นนะฮะ คือเราจะรู้ตำแหน่งมัน ก็คือห้องสีแดง อุ้ยไม่ทันน่ะไปเราไล่ล่าบอนนี่กัน คือผมไม่รู้ของด้วยนะตำแหน่งอะอ้าวเก็บของได้เหรอเนี่ย โอเค เก็บของได้เหรอ โอ้ไม่รู้เลยเนี่ย โอเคฮะ แสดงว่าชนะเราสิโถโอ้คลิปนี้จบไวมาก 4 นาที สนุกสนุกเลย 4 นาที 4 นาทีเหรอ งั้นผมขออยู่ต่อแล้วกัน โอ้ อ้าว โดนหลอกเฉยเลย จบแล้วใช่ไหม ออกได้เลยเหรอ อ้าว อ๋อ คือ แสดงว่าเมื่อกี้ไม่นับครับ ถ้าเราคือเก็บของครบแล้ว แต่เวลามันไม่ครบ คือเราก็แพ้อยู่ดี คือมันก็ไม่ติ๊กถูกให้ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันก็แค่ติ๊ก object complete โอเค เล่นต่อฮะ เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ย อาจจะเป็นซีรีส์อะไรก็คอยดูแล้วกันนะฮะ คือผมก็อยากจะเล่นเกมผีเกมอะไรอย่างนี้นะ สนุกดี มันอยู่ไหนวะ ภาพสวย เกมนี้ภาพสวยมากทำดีมากบอกเลย แล้วก็ lag ด้วย เป็นบางจุดที่ lag ฮะ สีแดงไหม มีสีแดง เอ้า แล้วของหายไปไหนหมดวะเนี่ย ผมไม่น่าทันละตานี้ ตานี้คือยับฮะ เฟรดดี้ โอเค ยังไงก็ต้องไล่ครับ โดน โดนหรือเปล่า จู master list in the world เรียบร้อยโดน โอ้ โดนฆ่าตาย เฮ้ย โอ้โห มันอยู่ไหนวะเนี่ย เสียงดนตรีมาแต่ไม่เห็นตัว ดูเหมือนว่าพอจะจับตัว ดูเหมือนว่าน่าจะจับ pattern การเกิดของของได้ละเหลืออีกหนึ่งชิ้นได้เอาเก็บไม่ได้อีกเสียเวลาโอ้แล้ว map มันก็เดินติดง่ายๆด้วยนะอ้าวอ๋ออ๋อไม่ใช่ของนี่ว่ะโอ้ยจนได้ สรุปคือก็ต้องตายอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมมุมกล้องมันดูงงๆจังวะ คือเกลียดด่านนี้มาก ด่านนี้โคตรเกลียดแต่มันก็ต้องเล่นน่ะ มันก็ต้องเล่นน่ะ เล่นจนถึงด่านฟ็อกซี่โอ้ยแหกแล้ว แล้วเราจะหาบอนนี่ยังไงเนี่ยบอนนี่อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอ้โห ห้องแดงๆ เฮ้ยบอนนี่ ฉันอยู่ด้านหลังนายโอ้ดูรายละเอียดเขาสร้างสิครับ โมเดล 3D ถามว่าโอเคไหมโอเคเลยนะ เออ คือนี่นายจะไม่หลอกฉันหน่อยเหรอ ฉันมองหานายไม่เจอ นายอยู่ไหน เอ๊ะอยู่ด้านหลังนายน่ะ นาย โห เฮ้ยแล้วดูแสงเงา แสงเงาก็ทำออกมาได้ดีมาก ใช่เลย แสงเงาทำออกมาได้ดีมาก ไม่ เริ่มไม่ดีละ โอเค โอเค คือเราต้องเดินตามมันไป อย่างนี้จนถึงไหน คือแล้วมันไม่สนด้วยนะ ว่าแสงด้านหลังคือแสงไฟฉายเรา เราต้องเดินตามมันไป เพื่ออะไร เพื่อ <laughs> เดี๋ยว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 หนีก่อน โอเค มันมองไม่เห็น เพราะว่าเราอยู่ในมุมอับ มุมที่มันมองไม่เห็น เชื่อสิครับ งั้นเดี๋ยวเราทำแบบนี้ก่อน โอเค เห็นไหม ไม่ ไป โดนหลอกเลยดีกว่า เสียเวลา บอนนี่ ฉันอยู่นี่ บอนนี่ เอ้า บอนนี่ ฉันอยู่นี่ โอ้ โดนหลอกไปเถอะ โอ้ยมันมาแล้ว คือยังไงก็ต้องโดนอ่ะ โอเค คือยังไงก็ต้องโดนสินะ มันจะเล่นยังไงดีวะเนี่ย ก็ไม่รู้ด้วยสิว่าจะเล่นยังไงดี แถวนี้มีของให้เก็บไหมเนี่ย งั้นจะผ่านไปห้องนี้ละกันคงไม่เจอนะ โปสเตอร์ อย่างนี้จะค่อยๆไหลไปละกัน มา ค่อยๆไหลไปดีกว่า เวลามีตั้ง1 นาที เดินไปแป๊บเดียวก็ทั่ว map แล้ว ตรงนี้ แล้วก็เดินอ้อม ขออภัยด้วยฮะเกม lag เพราะว่าค่อนข้างจะกินสเปคนิดนึง คือมันจะเป็นเฉพาะด่านๆนะที่กินสเปคอะโอเค โอเคเหลือหนึ่งชิ้น เดินอ้อม มีไหม โอ้ ขอร้องเหอะ มีเหอะนะ โอเค ไม่มี ยังไงก็ต้องโดนอ่ะ โอ้เกมยังกดวะโอ้ Object Favorite ทาง โอ้โห ไม่แปลกดูทางแต่ละทางสิ โอ้โห ไม่แปลกครับที่ lag ดูดิมีเงาด้วยโอ้โหไม่แปลกครับที่ lag ก็ไม่แปลกด้วยที่หาของไม่เจอ คือดู map สิผม map อย่างกว้าง โอ้กว้างจริงฮะ map โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย เวลาหันก็จะมีอาการ lag เล็กน้อย เฉพาะบางด่าน คือเฉพาะด่านที่ map ที่กว้างอ่ะเอ้ยมันกว้างมากเลย ซึ่งของรอบนอกก็มีเยอะเนี่ย ของรอบนอกจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อัน อยู่ไหน โอเค เดินไปตรงนี้ เนี่ย 12 วิแล้ว คือมันกดเวลามาก เล่นผ่านจะพอไหม โอเค ไป เราไปตายกันเถอะ คือถ้าตานี้ผมเล่นไม่ผ่านนี่คือผมขอจบ part แล้วนะ คือแบบมันเล่นยากมากหลายๆคนอาจจะเล่นผ่านนะ แต่ผมเล่นไม่ผ่านนะ เราลองเดินไทม์ไลน์อื่นบ้าง เจอของแล้วหนึ่งอ๋อ ก็ลองเดินมาตรงนี้แล้วก็อ้อมไปเราก็จะเจอของทั้งหมด4อันโอเค ถ้าเราเดินย้อนกลับล่ะ เรามีโอกาสเจอของ4อันนี่มีไหมมีอย่างนี้เดินไปทางนี้บอนนี่อยู่ด้านหลัง เกมนี้ต้อง speedrun แต่มัน speedrun ไม่ได้ คือ map มันไอ้นี่เกินไป map มันกว้างโอ้ไม่เจออะไรเลย โอ้โห ก็คือมันยังไงดีอะก็เล่นไม่ผ่านนะโทษฮะท่านผู้ชมที่เล่นไม่ผ่านนะ คือมันเล่นยากจริงวนจุกวนวน วิ่งไวกว่าเราอะ ถอยหลัง moonwalk โดนเลย ผมจะลองเล่นอีกสักตาหนึ่งอันนี้ตาหนึ่งจริงๆแล้วนะ คือมันตัดนานแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวนานเกินไป โอเค ตามสภาพ เอ้ยไม่ใช่ตามสภาพสิตาม step มาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปตรงนู้น คือถ้าของมันเท่าที่ผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคาดเอาไว้ก็อาจจะได้4แล้วก็อาจจะเหลือ1อัน ได้ของ1อัน โอเคปาเราไม่ต้องสนอะไรใดๆโอ้ยผิดคาดผิดคาดจ้าโอเคคาดเลยจ้า มาถึงปุ๊บแผนพังเลย เดินรอบในได้ไหมเอาเดินฝ่าไปเลย โอ้โห มันอยู่ตรงนี้เลยมันต้องมีของบ้างดินะ ของอะมีไหมคือสูงสุดก็ได้แค่นี้แหละแบบมันกว้างมาก กว้างจริงๆแล้วคือเวลา speed การวิ่งมันก็ไม่ได้ speed เลยขนาดนั้นน่ะ โอเค ผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากให้เล่นซีรีส์นี้ต่อก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ว่าอยากดูซีรีส์นี้ต่ออีก ซึ่งผมจะไม่กลับมาเล่นบอนนี่อีกแล้วนะครับ part หน้าเนี่ยเราก็จะไปลุยกับเจ้าตัวฟ็อกซี่เลยนะ คือฉากจบมันไม่ได้มีอะไรฮะไม่ได้มีอะไรมากฮะคือมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นเกี่ยวกับฉากจบ คือเกมนี้มันก็เล่นให้ผ่านไปงั้นๆแหละฮะโอเคสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมครับ